ครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนสร้างคนให้เป็นคนตามวิถี ครูมาลินี อาบสุวรรณสรรสร้างศิษย์ ใช้ศาสตร์ศิลป์บูรณาการทักษะชีวิต ก่อการกิจคิดคำนึงตลอดมา กระดาษเปล่าขาวสะอาดไว้ลิขิต เปรียบชีวิตลูกนักเรียนเพียรอุตสาห์นำดินสอร่างภาพเกิดขึ้นมา ดังวิชาส่องสว่างทางย่างกราย ถาดสีสันบรรจงลงบนภาพ เหมือนให้ทราบอนาคตอันหลากหลาย จับพู่กันมั่นคงลงระบาย ให้ลูกศิษย์ทุกรายล้วนได้ดี สร้างอาชีพสร้างอนาคตให้สดใส ด้วยหัวใจโอบเอื้อให้สุขี บ่มเพาะศิษย์ให้เห็นเป็นคนดี ใช้ชีวีสร้างประโยชน์แด่สังคม ข้าพเจ้า นางมาลินี อาบสุวรรณ เกิดวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อายุ สี่สิบสี่ ปี วุฒิการศึกษาระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต ศิลปศึกษา สถาบันราชภัฏนครราชสีมา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนนายางกลักพิทยาคม อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนายางกลักพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ อายุราชการ สิบหก ปี สาม เดือน แนวคิดและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุม เริ่มจากการขับเคลื่อนโดยนำวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ และวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนายางกลักพิทยาคม มาพัฒนาเป็นกระบวนการการดำเนินการบูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าสร้างกระบวนการให้เกิดทักษะกับนักเรียนทั้งสี่ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ทักษะวิชาการ สอง ทักษะวิชาชีพ สาม ทักษะชีวิต และ สี่ ทักษะการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยี มีระบบการจัดการเรียนรู้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบบริหารจัดการที่ดี และการกำกับติดตาม โดยได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายโรงเรียน ผู้ร่วมวิชาชีพ และเครือข่ายองค์กรภาครัฐเอกชน สู่การสร้างคนดีมีความรู้อยู่เป็นสุข รายงานที่สะท้อนการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง คุณลักษณะ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง พฤติกรรมประจำตัว ข้าพเจ้ามีอัธยาศัยที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีกิริยาวาจาที่สุภาพ วางตัวเหมาะสม แต่งกายเหมาะสมถูกกาลเทศะ มีความรักเอื้ออาทร เอาใจใส่ดูแลนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนและครู ตัวชี้วัดที่สอง พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านปัญญา ข้าพเจ้าได้เริ่มพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต รู้เท่าทันเทคโนโลยีในโลกปัจจุบัน เป็นคนมีเหตุผล รับฟังปัญหาต่างๆ มีความคิดเชิงบวก พัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรม และวิถีชีวิตที่เป็นสุขตามที่สังคมมุ่งหวัง เลือกใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดกิจกรรมบูรณาการทักษะชีวิตในรายวิชาศิลปะ และมีการประเมินนักเรียนรายบุคคล เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ตัวชี้วัดที่สาม พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านอารมณ์ ข้าพเจ้าสามารถควบคุมภาวะทางอารมณ์ได้ ปลูกฝังทัศนคติที่ดีของนักเรียนที่มีต่อตนเอง ปรับตัวให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเอง ใช้สติในการจัดการกับอารมณ์ และการสื่อสาร เพื่อแก้ปัญหาให้กับตนเองอย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่สี่ พฤติกรรมที่เป็นความสามารถในการดูแลนักเรียน ข้าพเจ้ารู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน สัมภาษณ์นักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียนด้วยแบบประเมินนักเรียน เอส ดี คิว ให้คำปรึกษาและแก้ไขพฤติกรรมนักเรียนที่ไม่พึงประสงค์ ส่งต่อทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เฉพาะนักเรียนที่มีปัญหาด้านพฤติกรรม จะติดตามนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจนต่อผู้บริหารสถานศึกษาให้ทราบเสมอ ส่งเสริมนักเรียนให้มีทักษะความเป็นผู้นำ สามารถพัฒนาตนเอง ค้นพบความถนัดและความสามารถของตนเอง จนนักเรียนเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือศึกษาต่อระดับที่สูงขึ้น ตัวชี้วัดที่ห้า พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนครูและนักเรียน มีการวางตัวอย่างเหมาะสมทั้งสามด้านได้แก่ ด้านการครองตน ด้านการครองคน และด้านการครองงาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แสดงให้เห็นว่าข้าพเจ้ามีคุณสมบัติและเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และองค์กรภายนอก ด้านที่สอง การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การวางแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตในรายวิชาศิลปะ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ครอบคลุมทั้งองค์ประกอบ สี่ องค์ประกอบ กำหนดขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ พัฒนาทักษะ ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทักษะชีวิต ของแผนการจัดการเรียนรู้ ใช้สื่อประกอบการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อดึงดูดความสนใจในบทเรียน และเป็นการฝึกฝนให้นักเรียนรู้จักใช้สื่อออนไลน์ในทางสร้างสรรค์ มีการวัดและประเมินผลนักเรียนตามสภาพจริง และสอดคล้องตามจุดประสงค์ อีกทั้งได้คัดเลือกนักเรียนที่มีความสามารถด้านศิลปะ แล้วส่งเข้าร่วมประกวดการแข่งขันตามที่หน่วยงานต่างๆ ได้จัดขึ้น ตัวชี้วัดที่สอง กระบวนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้ามีการเสริมแรงทางบวกในการจัดการเรียนการสอน พร้อมกับให้คำแนะนำในการทำงาน ใช้กระบวนการตั้งคำถามเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วม ได้แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ สามารถเชื่อมโยงและประยุกต์ใช้เมื่อเผชิญสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน มีการส่งเสริมการทำงานเป็นกลุ่มอย่างมีประสิทธิภาพ และจูงใจให้นักเรียนได้แสดงความสามารถอย่างหลากหลาย ตัวชี้วัดที่สาม การใช้สื่อนวัตกรรม ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนศิลปะ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต โดยการจัดผลงานทางด้านศิลปะของนักเรียนไว้รอบๆห้องเรียน เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนให้น่าสนใจ มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ประกอบการจัดการเรียนการสอน เช่น การใช้โทรศัพท์มือถือศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติม ใช้รูปแบบ พี ดี ซี เอ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และจัดการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตัวชี้วัดที่สี่ การวัดและประเมินพฤติกรรมทักษะชีวิตนักเรียน ข้าพเจ้าจัดทำเครื่องมือวัดผลและประเมินผลให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ เค พี เอ และพฤติกรรมด้านทักษะชีวิต กำหนดเกณฑ์การประเมินผลในภาพรวม และนักเรียนรายบุคคล บันทึกคะแนนนักเรียนจากใบกิจกรรมหรือสื่อที่ใช้ มีการบันทึกก่อนและหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แล้วนำข้อมูลที่ได้จากการประเมินผลนักเรียนไปวิเคราะห์ วางแผนและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะชีวิตในการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป ด้านที่สาม ผลที่เกิดกับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ข้อมูลสารสนเทศความก้าวหน้าของการพัฒนา และพฤติกรรมที่แสดงถึงการมีทักษะชีวิตของนักเรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศความก้าวหน้าของการพัฒนา และพฤติกรรมที่แสดงถึงการมีทักษะชีวิตของนักเรียน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์จำนวน สี่สิบเก้า รางวัล แยกเป็นระดับเขตหรือระดับจังหวัด สิบแปด รางวัล ระดับภาค สิบสอง รางวัล ระดับประเทศ สิบแปด รางวัล และระดับสูงกว่าประเทศ หนึ่ง รางวัล ตัวชี้วัดที่สอง รางวัลหรือผลงานนักเรียนและครูที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนทักษะชีวิต สองจุดหนึ่ง รางวัลหรือผลงานนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทักษะชีวิต นายพฤกษณัฐทรงชุ่ม ได้รับทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส รุ่นที่สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยใช้ผลการแข่งขันทักษะด้านศิลปะ ประกอบการพิจารณาในการขอรับทุนดังกล่าว นางสาวนันทวดีมาดี ได้รับการคัดเลือกร่วมแสดงผลงานโครงการประกวดศิลปะเยาวชนไทยตุรกี ภูมิใจไทยวิถีไทย ณ ประเทศตุรกี รางวัลระดับเหรียญทอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ณ จังหวัดศรีสะเกษ จำนวน สี่ กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี การแข่งขันประติมากรรม การแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด และการแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบแปด ณ จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สาม กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ การแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี และการแข่งขันสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด รางวัลเหรียญทอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเจ็ด ณ จังหวัดขอนแก่น จำนวน สอง กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมการแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี และการแข่งขันวาดภาพลายเส้น รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวาดภาพกิจกรรมเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ถ้าเสด็จสู่แดนสวง ไทยทั้งปวงน้อมรำลึก ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชมรมคนรักในหลวง จังหวัดชัยภูมิ สองจุดสอง รางวัลหรือผลงานครูที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ทักษะชีวิต รางวัลคุรุสภา หนึ่งแสนครูดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา รางวัลคุรุสภา ครูผู้สอนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ สิบแปด ครูผู้สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลข้าราชการครูผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่น รางวัลแม่ครูดีเด่น ด้านการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลครูดีศรีนอพ รางวัลครูดีเด่น ประเภทครูผู้รักษาวินัย จรรยาบรรณของวิชาชีพครู
ความรู้สึกที่ดิฉันมีต่อแม่ครู แม่ครู คุณครูมาลินี อาบสุวรรณ ให้ความช่วยเหลือดิฉัน และให้คำปรึกษาดิฉันมาตลอดค่ะ แม่ครูสนับสนุนเรื่องการวาดรูป ตอนซ้อมวาดรูป แม่ครูเอาใจใส่ดิฉัน และเพื่อนๆทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ แม่ครูฝึกฝนให้ดิฉันมีใจรักในงานศิลปะ จนดิฉันได้เป็นตัวแทน ได้นำผลงานไปแสดงที่ประเทศตุรกีค่ะ ความผูกพันที่ดิฉันมีกับแม่ครูมันมากมายจริงๆค่ะ มากกว่าคำว่าครูกับลูกศิษย์
ศิลปะไม่เพียงแต่จะให้โอกาสผมในการได้เป็นนักเรียนทุนพระราชทาน แต่ได้สร้างทักษะชีวิตให้กับผมมากมาย และความสำเร็จที่ผมได้รับมา อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าไม่มีคุณครูมาลินี อาบสุวรรณคอยสนับสนุน ส่งเสริม และผลักดันให้ผมมีทุกวันนี้ได้ครับ ผมมีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นก็เพราะท่าน ผมมีทักษะทางศิลปะที่สามารถต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้ในอนาคตก็เพราะท่าน ผมซาบซึ้งในพระคุณของท่านอย่างมากครับ